ท่ารำระบำจตุรภาคี ภาคเหนือ ท่าออก ซอยเท้าวิ่งออกมากลางเวที มือขวาจีบส่งหลัง มือซ้ายจีบหงายชายพก เอียงศีรษะทางขวา จังหวะที่หนึ่ง ย่ำเท้าขวา จังหวะที่สอง ย่ำเท้าซ้าย จังหวะที่สาม ย่ำเท้าขวา จังหวะที่สี่ เดินมือ มือขวาตั้งวงบน มือซ้ายตั้งวงหน้า เอียงศีรษะทางซ้าย ย่ำเท้าซ้าย ย่ำเท้าขวาจังหวะที่หนึ่ง ย่ำเท้าซ้ายจังหวะที่สอง หมุนตัวมาทางซ้าย จังหวะที่สามลดมือจีบ มือขวาจีบหงายชายพก มือซ้ายจีบหลัง เอียงศีรษะซ้าย จังหวะที่สี่ เปลี่ยนเอียงศีรษะด้านขวา ย่ำเท้าซ้าย มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาตั้งวงหน้า ปฏิบัติท่าออกในจังหวะที่หนึ่งและสอง สลับกันจนหมดทำนองเพลง ท่าศิลปะนาฏกรรม ถอนเท้าขวา ยกเท้าซ้าย หันตัวไปทางด้านขวา มือซ้ายจีบปรกข้าง มือขวาตั้งวงล่าง ย่ำเท้าซ้าย ย่ำเท้าขวา ท่าถิ่นล้านนา มือทั้งสองเปลี่ยนเป็นมือซ้ายตั้งวงบน มือขวาจีบหงายชายพก ย่ำเท้าซ้าย ท่าสืบสานมาภาวิไล ย่ำเท้าขวา มืออยู่ในลักษณะเดิม ย่ำเท้าซ้าย ท่าให้ลือเลื่อง มือขวาตั้งวงบัวบาน มือซ้ายตั้งวงล่าง ย่ำเท้าขวา เอียงศีรษะทางขวา ทำนองเอื้อน มืออยู่ในท่าเดิม ย่ำเท้าซ้าย ขวา ท่าช่างฟ้อนคิดประดิษฐ์ ย่ำเท้าขวา เอียงศีรษะทางขวา มือขวาตั้งวง แขนเหยียดตึงระดับไหล่ มือซ้ายจีบปรกข้าง ย่ำเท้าซ้าย เอียงศีรษะซ้าย ย่ำเท้าขวา ท่าจิตประเทือง สะบัดมือจีบทั้งสอง มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาจีบหงาย แขนเหยียดตึงระดับไหล่ ย่ำเท้าซ้าย เอียงศีรษะด้านซ้าย ถ้าเป็นสีเมืองเฟื่องฟู ย่ำเท้าขวา สอดมือขวาขึ้น ตั้งวงบัวบาน มือซ้ายตั้งวง แขนเหยียดตึงระดับไหล่ เอียงศีรษะด้านขวา ย่ำเท้าซ้าย จากนั้นย่ำเท้าต่อเนื่อง หันมาด้านหน้า ย่ำเท้า ขวา ซ้าย ตามทำนองเอื้อน ท่าสู่แดนไกล มือขวาม้วนมือจีบ ตั้งวงบน มือซ้ายหงายมือ งอแขนข้างลำตัว วางเท้าซ้ายไปด้านหลัง เอียงศีรษะทางซ้าย ย่ำเท้าลงในจังหวะเอื้อน ย่ำเท้า ขวา ซ้าย ขวา